สวัสดีครับแตงโมลง ปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามข่าวสารในวงการฟุตบอลไทยและก็ทีมชาติไทยนะครับโอ้โหเริ่มต้นสัปดาห์นี้มาบอกได้เลยครับว่าเดือดแล้วครับวงการฟุตบอลไทยเพราะว่ามีเรื่องของการแยกลีกนะครับไทยลีก1เนี่ยอาจจะต้องแยกออกมาจาก T2 และ T3 เรื่องนี้เนี่ยชัดเจนเรียบร้อยแล้วนะครับแต่มันก็ไม่ง่ายอย่างที่คิดแหละครับเพราะว่าล่าสุดมาดามแป้งทิ้งไพ่เด็ดเปิดตัวผู้ที่จะชิงลิขสิทธิ์บอลไทย 3 ยักษ์ใหญ่ True Vision AIS และ BG Sport ล่ะครับขณะที่ทีมชาติไทยของเราเข้าแคมป์รายงานตัวแบบครบครันแล้วครับเหลืออีกแค่ 2 วันจะแข่งขันในเกมฟีฟ่าเดย์และเดินทางไปแข่งขันในเอเชียนคัพรอบคัดเลือกซึ่งเป็นนัดที่สำคัญสุดๆพลาดไม่ได้นะครับรวมไปถึงการฝึกซ้อมทั้งชุดใหญ่และชุดเล็กนะครับเดี๋ยววันนี้มาติดตามได้ในแตงโมลง ปิยะพงษ์ยิงครับเอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยคงจะต้องมาเริ่มกันที่การบริหารของฟุตบอลไทยนะครับล่าสุดเลยเนี่ยบรรดาสโมสรสมาชิกต่างๆเนี่ยนะครับก็มีการประชุมขึ้นมานะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นการประชุมวาระที่2และเป็นเวิร์กช็อปของไทยลีกเขาเนี่ยนะฮะซึ่งตอนแรกเนี่ยมีการพูดคุยว่าจะแยกลีกในการดูแลก็คือ T1 เนี่ยออกมาดูแลเองนะครับเพื่อการบริหารที่มันยั่งยืนการบริหารที่เป็นเอกเทศออกมาจากสมาคมนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกนะครับว่าตรงนี้เนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับสมาคมด้วยมันมีทั้งข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับทุกท่านสามารถคอมเมนต์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยในมุมมองของท่านแล้วกันว่ามันจะออกมาแล้วเนี่ยแยกลีกมันจะเป็นยังไงกับถ้าไม่แยกเนี่ยมันจะเป็นยังไงข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างไรนะครับเชื่อเหลือเกินนะครับว่าความคิดเห็นของทุกท่านเนี่ยน่าที่จะเป็นประโยชน์กับวงการฟุตบอลไทยแหละครับแต่บอกได้เลยครับว่าตอนนี้แล้วเนี่ยตามขั้นตอนมันจะต้องเสนอสมาคมมีการประชุมสภากรรมการเพื่อทำการรับรองต่อไปแต่สภากรรมการก็เป็นทีมจากสโมสรไทยลีกเนี่ยแหละครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวรอดูอีกทีนึงนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสมาคมจะปล่อยหรือว่าสมาคมจะไปต่ออันเนี้ยมันพูดยากมันออกได้ทุกหน้านะครับแต่มติออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่า 11-5 เสียงครับที่จะแยกให้ไทยลีก1เนี่ยออกมาจัดตั้งบริษัทเองและก็บริหารเองกันเลยนะครับก็มีบุรีรัมย์ยูไนเต็ด BG ปทุมนะครับเป็น2หัวเรือใหญ่แล้วผมว่าสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดราชบุรีลำพูน PT ประจวบอุทัยธานีสุโขทัยเมืองกาญอยุธยาและก็ชลบุรีนะครับส่วนฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยก็มีระยองการท่าเรือแล้วก็ไม่ออกเสียงก็เป็น True Bangkok กับเมืองทองส่วนไม่มาประชุมเนี่ยเป็นนครราชสีมานั่นเองนะครับคือต้องบอกแบบนี้ครับการที่แยกออกมาข้อดีเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของความอิสระในการบริหารในการตัดสินใจ ต่างๆนานาเนี่ยมันจะสามารถเป็นเอกเทศนะครับจะกำหนดได้เลยนะครับว่าจะเป็นแบบไหนอย่างไรเรื่องของสภาพคล่องนะครับเรื่องของเม็ดเงินที่จะเข้ามาสิทธิประโยชน์ต่างๆคือมันเข้าแบบเต็มๆเลยไงครับลองคิดดูสิครับว่า T1 สมมุติว่าถ้าหากว่าได้มูลค่าในการบริหารจัดการเนี่ยไปขายมาได้ไม่ว่าวิธีไหนก็แล้วแต่เนี่ยสมมุติสัก500ล้านนะครับเข้า16ทีมแบ่งกันฉ่ำครับแล้วมูลค่าเงินของการชิงแชมป์ไทยลีกเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าสูงขึ้นเพื่อให้ดึงดูดต่อการติดตามรับชมเพื่อให้มันเกิดกระแสนะครับอันนี้คือคิดในมุมที่แบบมันบวกสุดๆเลยนะครับนำไปสู่การเป็นมืออาชีพนำไปสู่การยกระดับมาตรฐานลีกให้มันเติบโตนะครับแต่ว่ามันก็มีข้อเสียความขัดแย้งที่มันอาจจะเกิดขึ้นกับลีกความขัดแย้งที่มันอาจจะเกิดขึ้นกับสมาคมนะครับหรือว่าการตัดสินความยุติธรรมในรูปแบบต่างๆการเลื่อนโปรแกรมคือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันก็จะเป็นปัญหาเป็นเงาตามตัวกันมานะครับแล้วมันจะแก้ไขได้ไหมหากแก้ไขไม่ได้มันจะต้องทำอย่างไรใครจะเป็นเสียงส่วนใหญ่หรือว่าอำนาจในการรับผิดชอบต่างๆแบบนี้มันจะต้องชัดเจนนะครับแล้วเงื่อนไขเวลาเนี่ยมีค่อนข้างน้อยหลังจากนี้เพราะอะไรครับทำไมถึงต้องแยกอันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งว่าเรื่องของสปอนเซอร์เรื่องของการถ่ายทอดสดตรงนี้ความชัดเจนมันค่อนข้างที่จะยังไม่ชัดเจนนะครับมันมีทั้งข้อดีข้อเสียเยอะมากๆที่ต้องพิจารณาออกมาให้มันรอบคอบสุดๆเพราะมิฉะนั้นแล้วครับถ้าหากว่าไม่รอบคอบเนี่ยโอ้โหถ้าปัญหามันเยอะมานะครับนั่นแหละครับมันเป็นระเบิดเวลาหรือเปล่าอันนี้ก็อยู่ที่การวิจารณญาณนะครับการพิจารณาต่างๆของทุกท่านนะฮะคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจก็ต้องนั่นแหละฮะรับผิดชอบหน้าที่ตรงนี้ไปเดี๋ยวมาตามดูกันดีกว่าผมว่าเรื่องนี้สนุกนะครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไงแต่ไม่วันนี้ก็วันหน้ามันก็ต้องแยกครับมันก็ถึงเวลาไม่วันใดก็วันหนึ่งครับและที่สำคัญถ้าหากว่ามองในมุมที่แยกนะถ้าหากว่าอยู่รวมกันแล้วเนี่ยมันไปกันไม่รอดถ้ามันเรือเนี่ยมันมีอยู่3ลำถ้ามันจมทั้ง3ลำมันจะไม่มีใครกลับมาช่วยใครได้เลยแต่ถ้าหากมันมีสักลำนึงเนี่ยที่มันรอดแล้วสุดท้ายมันไปได้จริงๆมันอาจจะเป็นเกมที่เสี่ยงแต่ถ้าสุดท้ายมันรอดก็ต้องลองมาคิดดูแหละครับว่ามันจะหอมหวานขนาดไหนที่สามารถพุ่งทะลุขีดจำกัดของศึกไทยลีกไปได้ซึ่งตรงนี้ไม่มีใครรู้ต้องมารอลุ้นกันแหละครับแต่ในอีกมุมมองหนึ่งนะครับทุกท่านฮะก็ต้องบอกว่าหลังจากที่เรื่องราวทั้งหมดที่เราได้เล่ากันไปเนี่ยนะครับมันออกมาก่อนในเรื่องของการประชุมแต่หลังจากนั้นเนี่ยทางด้านของสมาคมหรือเอาง่ายๆแหละครับหัวเรือใหญ่ก็คือมาดามแป้งนะครับชี้ชัดนะครับในช่วงที่ผ่านมาตอนนี้ก็มั่นใจแหละครับว่า จะสามารถที่จะให้เงินกับทางด้านของสโมสรสมาชิกเนี่ยทั้งหมดตามที่ได้ตกลงกันไว้ซึ่งตอนนี้สมาคมเนี่ยนะครับแล้วก็ CEO บริษัทไทยลีกได้มีการเจรจาในรายละเอียดกับผู้ที่สนใจทุกรายต่อเนื่องหลายครั้งโดยยึดตามเงื่อนไขผลประโยชน์ของสมาคมและสโมสรสมาชิกเป็นสำคัญกระทั่งณเวลานี้เนี่ยตอนนี้สมาคมเปิดแล้วนะครับพอฟังทางด้านของสโมสรไทยลีกเปิดปุ๊บสมาคมเปิดปั๊บร่วมยื่นราคาประมูลลิขสิทธิ์รอบสุดท้ายตอนนี้ที่แน่ๆมีแค่3บริษัทครับนั่นก็คือ True Vision Now ก็คือ Bright Now นะครับหรือ AIS กับ JAS Jasmine นั่นเองที่ถ่าย Premier League อังกฤษนะครับแล้วก็บริษัท BG Sport นั่นเองนะครับโอ้โหบอกได้เลยครับว่ามาแบบนี้จังหวะแบบนี้โคตรเดือดสงครามส่งด่วนไทยลีกครับต้องบอกว่าแบบนี้โอ้โหมันจริงๆต้องติดตามแล้วครับอ่ะไปต่อกันที่ทีมชาติไทยดีกว่าครับล่าสุดเนี่ยเข้ามารายงานตัวกันเรียบร้อยแล้วนะครับในการแข่งขันฟีฟ่าเดย์และก็ในการแข่งขันเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนักเตะหลายๆคนเนี่ยก็เข้าแคมป์เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเวลาเนี่ยผมว่ามีน้อยต้องใช้สอยให้เป็นประโยชน์มากที่สุดแล้วครับเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นนักเตะจากญี่ปุ่นเจริญศักดิ์วงกรนักเตะจากไทยใครก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็ร่วมเข้าแคมป์ฝึกซ้อมเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดินทางมาถึงเนี่ยก็น่าที่จะ พักผ่อนกันสักพักหนึ่งนะครับและแน่นอนครับก็จะต้องเข้าสู่การ training นะครับฝึกซ้อมในช่วงเย็นซึ่งแน่นอนมาซาทาดะ อิชิอิเนี่ยคงจะเตรียมแท็กติกวิธีการต่างๆเอาไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับ2วันในการฝึกซ้อมคงทำอะไรมากไม่ได้นะครับแล้วก็สภาพร่างกายต้องมาเช็คกันหน่อยว่าใครมีปัญหาตรงไหนไหมแต่ว่าตรงนี้อาการบาดเจ็บเนี่ยมันไม่มีอยู่แล้วนะครับพร้อมกันนี้เนี่ยเจริญศักดิ์วงกรครับก็ได้เปิดเผยจากเซเรโซโอซาก้าเนี่ยที่ไปฝึกซ้อมแล้วก็ไปค้าแข่งในศึกเจลีกมาเนี่ยก็บอกว่าจะเอาประสบการณ์ในศึกเจลีกแล้วก็ความเข้มข้นบรรยากาศต่างๆเนี่ยเอามาใช้กับทีมชาติไทยทุกวันที่อยู่ในเจลีกได้รับการเรียนรู้ได้มีความเป็นมืออาชีพนะครับดีใจทุกครั้งที่มีชื่อติดทีมชาติครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณที่ได้กลับมาอีกและจะพยายามช่วยทีมให้ได้มากที่สุดไม่ว่าจะมีโอกาสมากน้อยขนาดไหนก็ตามแล้วก็จะทำให้เต็มที่กับการเล่นให้กับทีมชาตินะครับประมาณนี้นะครับเกมกับอินเดียต้องเรียกแมตช์ฟิตกลับมาเพราะหลายคนอยู่ในช่วง pre-season ตัวผมเองก็อยู่ที่ญี่ปุ่นทำงานหนักมาตลอดก็พยายามใช้แมตช์นี้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับเกมกับเติร์กเมนิสถานนั่นเองนะครับ
จริงๆก็ ดีใจครับที่ได้กลับมาทีมชาติก่อนก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับที่ได้ไปอยู่ที่เจลีกก็เรื่องความเข้มข้นเรื่อง บรรยากาศในทีมอะไรเงี้ยก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ไงบ้างครับที่เราได้เรียนรู้อะไร จากการที่ไปครั้งนี้บ้างครับ
จริงๆก็ได้อะไรหลายอย่างนะครับก็เราก็ได้พัฒนาตัวเองในทุกๆวันด้วยแล้วก็ได้เติบโตได้เรียนรู้ในการใช้ชีวิตที่มัน มืออาชีพที่มากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็ได้ซึมซับกับบรรยากาศที่ดีก็พยายามที่จะเรียนรู้และเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดครับ
ได้กลับมาร่วมงานกับอิชิอีกครั้งเป็นยังไงบ้างครับรู้สึกไงบ้างครับ
ครับผม ดีใจทุกครั้งครับที่มีชื่อทีมชาติก็ต้องขอบคุณครับที่ครั้งนี้ได้มีชื่อกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็แน่นอนครับกลับมาครั้งนี้ก็พยายามที่จะช่วยทีมให้ได้มากที่สุดครับไม่ว่าจะมีโอกาสมากน้อยขนาดไหนเราก็ทำงานเพื่อทีมชาติอยู่แล้วก็อยากจะมีผลงานที่ดีให้กับแฟนบอลของเราครับ
สภาพร่างกายเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้เต็มร้อยครับก็เพิ่งหายเจ็บกลับมาแล้วก็ กลับมาซ้อมกับทีมก็ค่อนข้างที่จะเทรนหนักแล้วก็มีโปรแกรมที่ค่อนข้างที่จะถี่อะไรเงี้ยก็เตรียมตัวให้ดีที่สุดแล้วก็ตอนนี้ก็ไม่มีการอะไรแล้วก็หายห่วงครับ
เกมกับอินเดียแล้วก็เติร์กเมนิสถานครับตั้งเป้ายังไงบ้างครับต่อเกม
แน่นอนครับก็เกมอินเดียอาจจะเป็นเกมที่เราต้อง เรียกแมตช์ฟิตกลับมาเพราะว่านักเตะหลายๆคนก็อยู่ในช่วง pre-season ด้วยแล้วก็ตัวผมเองก็อยู่ ที่ญี่ปุ่นก็ได้ทำงานหนักมาตลอดก็พยายามที่จะใช้แมตช์นี้ให้เกิดประโยชน์กับนักเตะทุกๆคนครับแล้วก็เพื่อเราที่ได้เตรียมตัวไปในแมตช์เติร์กเมนิสถาน
ใช่ครับ โอเคครับพี่เจสุดท้ายฝากถึงแฟนๆหน่อยครับ
ครับก็ฝากถึงแฟนๆด้วยครับสองแมตช์นี้ที่เราจะอุ่นเครื่องกับอินเดียแล้วก็ไปเยือนเติร์กก็เป็นเกมที่สำคัญอยู่แล้วก็ จะทำผลงานให้ดีที่สุดครับนักเตะทุกคนก็พร้อมที่จะรับใช้ชาติอยู่แล้วไม่ว่า ใครจะได้รับโอกาสผมเชื่อว่าทุกคนทำเต็มที่แน่นอนแล้วก็เพื่อแฟนบอลแล้วก็ประเทศของเราครับ
อ่ะเราไปต่อกันที่ U23 ทีมชาติไทยกันบ้างดีกว่านะครับล่าสุดก็ฝึกซ้อมกันต่อเนื่องนะครับแต่ต้องบอกเลยว่านี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่นิชิกายะพยายามจะทำให้เห็นนะครับว่าการเข้ามาติดทีมชาติ U23 มันสามารถที่จะผลักดันต่อขึ้นสู่ทีมชาติชุดใหญ่ได้แล้วเป็นคำพูดปลุกใจโคตรๆแล้วครับทุกคนฮะคือนิชิกายะเนี่ยบอกนักฟุตบอลทีมชาติรุ่น U23 ในช่วงของก่อนการฝึกซ้อมประจำวันเนี่ยนะครับก็ได้เปิดเผยว่าได้รับสัญญาณจากทีมชาติชุดใหญ่ในการดึงตัวชานนท์ธรรมาแนวรับวัย 21 ปีขึ้นไปเป็นหนึ่งในขุนพลทีมชาติไทยชุดใหญ่เพื่อเตรียมอุ่นแข้งกับอินเดียและเติร์กเมนิสถานในเอเชียนคัพรอบคัดเลือกแทนที่ของศศลักษณ์ไหประโคนที่ขอถอนตัวเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บนับว่าเป็นการขึ้นไปติดชุดใหญ่ครั้งแรกของเจ้าบอลนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวเพิ่งทำผลงานได้ดีในรายการโดฮาคัพโดยทาคายุกินิชิกายะก็ลงบัญชาเกมแดนหลังทั้ง3เกมส่งให้ทางด้านของชานนท์ธรรมาลุยไปเลยการถูกเรียกติดทีมชาติไทยครั้งนี้เนี่ยนับว่าเป็นเป้าหมายที่บรรลุของเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นเลยนะครับก็คือนิชิกายะเขาตั้งเป้าไว้ว่าเฮ้ยถ้าเด็กมาใน U23 เนี่ยต้องส่งขึ้นชุดใหญ่ให้ได้นั่นคือความสำเร็จของ U23 นะครับโอเคแหละในการแข่งชนะในการได้ไปฟุตบอลเอเชียหรือใดๆก็แล้วแต่นั่นคือความสำเร็จส่วนหนึ่งแต่ความสำเร็จที่สุดของ U23 คือนักเตะขึ้นชุดใหญ่ได้ มันจะป้อนเข้าสู่ระบบทันทีนะครับก็ต้องบอกว่าด้วยบรรยากาศการฝึกซ้อมด้วยทุกสิ่งทุกอย่างของ U23 เนี่ยมันยอดเยี่ยมนะครับการเล่นเทคนิควิธีการเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้โหมันออกมาในรูปแบบที่แฟนบอลไทยไม่เคยเห็นนะครับสำหรับการฝึกซ้อมของ U23 และการแข่งไปเนี่ยนะครับ High Pressing นิชิกายะยังบอกต่อนะครับถ้ามีโอกาสได้ไปแล้วต้องคว้าโอกาสนั้นมาให้ได้ถ้าสุดท้ายโอกาสนั้นอาจจะยังไม่มาถึงทุกคนจำไว้ว่ายังมีที่ตรงนี้เสมออยากให้ทุกคนทำให้เต็มที่นั่นเองโอ้โหโคตรปลุกใจอะฟังแบบนี้แล้วคือแม่งฮึกเหิมมากอยากแข่งเลยอารมณ์ประมาณนั้นนะครับอ่ะนี่ก็คืออัปเดตข่าวสารแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างของวงการฟุตบอลไทยยังไงติดตามกันได้เดี๋ยวมาคุยกันเรื่อยๆนะครับโดยการกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ